การกลับมาอีกครั้งของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กับภารกิจส่งเสริม Travel Tech Startup และธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ให้ได้มีโอกาสเติบโตทางธุรกิจมากยิ่งขึ้น กับโครงการประกวด TAT Travel Tech Startup สองพันยี่สิบสี่ ที่ร่วมสนับสนุนการท่องเที่ยวแบบห่วงใย ใส่ใจ ให้โลก และธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน ขอเชิญผู้ประกอบการทุกท่าน ร่วมส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวดในโครงการ TAT Travel Tech Startup สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด World and Me โลกและเรา สำหรับผู้ที่สนใจมีเกณฑ์การรับสมัครดังนี้ เป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย และมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ เป็นธุรกิจที่มีสินค้าหรือบริการที่เปิดให้บริการ เปิดดำเนินการอยู่แล้วในปัจจุบัน ไม่ใช่เพียงแนวคิดธุรกิจ มีสินค้า บริการ หรือความสนใจในหมวดเหล่านี้ Travel Tech Lifestyle Medical and Wellness Marketing Tech Information Tech Data Tech Business Service Green and Clean Tech Environment Tech Renewable Energy Tech Transportation Tech รวมถึง Tech สายกิน ดื่ม เที่ยว สาย Entertainment หากธุรกิจของคุณมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ เราขอเชิญคุณและทีม ร่วมส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวด เพื่อร่วมพัฒนาการท่องเที่ยวของไทย ให้มีประสิทธิภาพในการแข่งขันและมีคุณค่ามากขึ้น ธุรกิจที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารอบสุดท้าย มีโอกาสชิงเงินรางวัลรวม สามแสนห้าหมื่น บาท พร้อมรับสิทธิประโยชน์จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และพันธมิตรอีกมากมาย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ ที สตาร์ทอัพ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมาร่วมลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบ เพื่อร่วมสนับสนุนการท่องเที่ยวแบบห่วงใย ใส่ใจ ให้ทั้งโลกยังสวยงาม และธุรกิจของเราเติบโตยั่งยืนไปด้วยกัน กับเวที TAT Travel Tech Startup สองพันยี่สิบสี่